สวัสดีค่ะ มาพบกับฟ้าสาวผู้ไทย <laughs> ทุกคน สรุปก็คือ เป็นอะไรยังไง อยากถามว่าเป็นอะไรมากไหม ฟ้าเมื่อยเว้าแล้ว ฟ้าไม่รู้แบบ ไม่รู้จะพูดอะไรดีเนี่ย เพราะว่าเราเข้า ฟ้าเข้ายูทูบไปใช่ไหม ฟ้าเข้ายูทูบไป ฟ้าก็เห็นนะ คลิปหลุด คลิปหลุด แล้วคือประเด็นอะไปเห็นคนหนึ่งไลฟ์สด ที่เป็นผู้ชายที่เป็นอ้ายฮักของเขานั่นแหละ แล้วคนแรกเลยที่ว่ามีคลิปหลุดก็คือคนนี้ แล้วตอนนี้นะคือเขาไลฟ์สดอยู่ ฟ้าก็ได้เข้าไปดูแล้วแหละ เพราะว่าเขาตั้งหัวข้อว่า เกี่ยวกับคลิปหลุดอะไรสักอย่างนะคะ ฟ้าก็เข้าไปเบิ่ง คืออันที่จริงอะ ที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มีใครเอ่ยชื่อว่าเป็นคลิปของพี่ของฟ้านะ แต่ว่าประเด็นน่ะ คุณเจาะจงอะ มันก็ใช่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราก็รู้ๆ กันอยู่แล้ว อย่ามาบอก อย่ามาพูดเลยว่า เอ๊ะ เขาก็ยังไม่ได้เอ่ยชื่อมึงเลย มึงร้อนตัวทำไม คือไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ คือคนไหนโตๆ กันแล้ว คือเรารู้ๆ กันอยู่นะคะ ว่าพูดให้ใคร แล้วตอนเนี้ยเขาไลฟ์สดอยู่ว่า เขามีคลิปหลุดนั่นนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ อุ๊ย เห็นแล้วกินข้าวไม่ได้ อุ๊ย มันดำอะ มันแบบดำ ดำปึ๊ดปืออยู่ แบบ อุ๊ย กินข้าวบ่แซ่บเลย อย่างประมาณนี้ แล้วก็แบบพูดกันแบบเว้านัวหัวม่วนว่า เออ เนี่ย มันแบบอย่าเบิ่งเด้อ อย่างประมาณนี้ ก็แบบ แล้วเว้าแบบหัวคิกคักนั่นล่ะ แล้วก็แบบพูดว่า เขาน่ะบ่ปล่อยดอกคลิปนั้น ถึงแม้เขาจะมี <coughs> ถึงแม้เขาจะมี เขาก็จะไม่ปล่อยคลิป เขาจะไม่เอาคลิปลงโซเชียล ถึงแม้ว่าฟ้าเนี่ย จะไปท้าว่าถ้ามีคลิปจริงอะปล่อยเลย เขาก็บอกว่าบ่ปล่อยดอก เพราะว่ารู้ว่ามันผิด พ.ร.บ.คอม คลิปโป๊ คลิปอะไรอย่างเงี้ย มันเอาอัพยูทูบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่ามีนะมีจริง แล้วก็แบบที่จริงนะไม่ได้อยากทำให้ใครเสียหาย ไม่ได้อยากแบบย้านเขาเสียหาย แบบไม่อยากทำ ไม่อยากพูดเลย มันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นเรื่องของเขา บ่อยากเว้า ไม่อยากเว้า บ่อยากเว้าเลย ว่ามันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขา แต่ว่าคลิปเนี่ยมีจริงๆ เลย แล้วก็ดำมากเลย กินข้าวบ่แซ่บ ข้อยกินข้าวบ่ได้ 3 มื้อเลย อิหยังจั่งซี้ ถ้าอยากดูจริงๆ อ่ะ ให้ไปดูในทวิตเตอร์นะ แล้วก็พูดว่า แล้วคุณจะมั่นใจได้ยังไง ถึงคุณจะมั่นใจว่าคุณไม่มี แต่อย่าลืมนะว่าเจ้าน่ะเป็นผู้หญิง เจ้าไปคุยวิดีโอคอลกับไผน่ะ ถึงแม้เจ้าจะบ่ได้แคปรูปไว้ แต่ว่าคนอื่น คนที่เป็นผู้ชายที่คุยกับเจ้าน่ะ อย่าลืมนะว่าเขาอาจจะแบล็กเมลเจ้าก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย เขาพูดอะ อย่าลืมนะว่าเขาอาจจะแบล็กเมลเจ้า เขาอาจจะเอาคลิปเจ้าไว้ก็ได้ อะหยังประมาณนี้ ถึงเจ้าอาจจะมั่นใจโตเจ้าของว่าเจ้าบ่มีหยังประมาณนี้ แต่อย่าลืมว่าเราเป็นผู้หญิงอะ ไปคุยอะไรกับใครอะ วิดีโอคอลกับใครอะ อย่าลืม เขาพูดอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้ใครเสียหาย มันไม่ใช่เรื่องของเขา เขาไม่อยากยุ่ง มันเป็นเรื่องของคนอื่น เขาไม่อยากยุ่ง แต่เขามาทำคลิปไลฟ์สดอยู่แบบเนี้ยนะคะ อันนี้เหรอคะที่เอิ้นว่าบ่อยากยุ่ง อันนี้บ่คะบ่าวที่เอิ้นว่าบ่อยากยุ่ง อันนี้ฟ้าบ่ได้อยากเป็นศัตรู หรือว่าบ่แม่นว่าอยาก เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ บ่ได้ว่าอยากเปิดศึกเด้ อันนี้พูดในความเป็นจริงนะคะ ถ้าเจ้าว่าเจ้าย้านเขาเสียหาย ถ้าเจ้าว่าบ่อยากยุ่ง บ่แม่นเรื่องของเจ้า เจ้าบ่ควรพูดตั้งแต่แรก ถึงแม้เจ้าจะเห็น เจ้าอาจจะส่งไปนั่น แต่เจ้าไม่ควรมา เจ้าก็บ่น่ามาแบบว่าไลฟ์สดพูดทำคลิปอย่างนี้ อันนี้พูดในคำที่ลาวว่าเด้ ในคำที่ลาวว่าว่าลาวบ่อยากยุ่ง ลาวบ่อยากเว้า เพราะว่ามันบ่แม่นเรื่องของลาว แต่ว่าลาวมาไลฟ์สดเว้าอยู่จั่งซี้ ก็คือเท่ากับว่าเจ้ายุ่งนะคะ อันนี้ฟ้าไม่ได้เปิดศึกอยากจะเป็นศัตรูกับใครนะ ถ้าฟ้าเว้าไปในความเป็นจริงนะคะ คืออันนี้ที่ฟ้าเสนอไปคือ ในเมื่อเฮาน่ะมั่นใจอยู่แล้วว่าเราไม่เคยมีอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว เฮาบ่เคยมี เนี่ย ฟ้าก็คุยกับพี่มะลิว่า มันจริงเหรอหรืออะไรไง พี่มะลิก็มันบ่มี ใจว่าแต่ไม่เคย ไม่เคยแม้แต่จะทำ แล้วทีนี้ก็คือ ประเด็นอะคือเรามั่นใจว่าเราไม่มีใช่ไหม แล้วทีเนี้ยในยูทูบหรือว่าในคอมเมนต์อะ อิหยังจั่งซี้ ไปคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆ มีคอมเมนต์มาแล้วก็ไปเนี่ย ไปไลฟ์สดพูดอย่างนั้นอะ แล้วอีกคนดูเขาก็คิดแหละว่า เออ มันต้องใช่แน่ๆ ใช่ไหม แล้วซึ่งฟ้าเนี่ยเป็นน้องของเพิ่นจั่งซี้ ฟ้าไม่ได้นิ่งนอนใจนะ ทำไมถึงไม่ได้นิ่งนอนใจ เพราะคุณพูดคุณเจาะจงถึงเรานะคะ ถึงเจ้าจะบ่ได้เอ่ยชื่อก็ตามนะคะ หนึ่งคือ ถามว่าเสียหายไหม ไม่ได้ ยังไม่ถึงใช้คำว่าเสียหาย เพราะว่าเราเนี่ย โตเฮาเองเนี่ย เฮายังบ่ฮู้เลยว่าคลิปนั้นมันเป็นคลิปพี่มะลิจริงเหรอ หรือว่าเป็นคลิปตัดต่อนะคะ เพราะว่าที่ฟ้าท้าเพราะอะไร ฟ้าก็อยากรู้คือกัน เพราะว่าฝั่งเรา เราก็บริสุทธิ์ใจว่าเฮาบ่มี นอกจากจะมีคนใส่ร้ายนะคะ นอกจากจะมีคนแบบว่าตัดคลิป ตัดต่อคลิปนะคะ และที่ฟ้าท้าเพราะอะไรรู้ไหม ฟ้าก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ย ว่ามันใช่เหรอ มันใช่จริงๆ เหรอ ถ้าเจ้าว่าเจ้าบริสุทธิ์ใจ ถ้าเจ้าว่าบ่อยากยุ่ง เพราะมันบ่แม่นเรื่องของเจ้า เจ้าก็บ่ต้องออกมาเว้าจั่งซี้นะคะ ถ้าเจ้าบริสุทธิ์ใจว่าบ่อยากยุ่ง ย้านเขาเสียหาย คือเจ้าก็ต้องส่งคลิปนั้นนะมาให้เฮาเบิ่ง เพื่อเป็นความบริสุทธิ์ใจ แล้วเฮาก็อยากฮู้นำว่ามันแม่นโตเฮาบ่ หนึ่งคือเจ้าก็ต้องเอาคลิปนั้นนะมาให้เฮาเบิ่ง ส่งมาให้เบิ่งหรืออิหยังก็ได้ ว่าอันนี้เนี่ยมันแม่นเจ้าแท้บ่นี่ ข้อยได้คลิปมาจั่งซี้ เนี่ย ส่งมาให้ดูก็ได้ว่ามันใช่ มันแม่นเจ้าบ่ ตอนนี้นะคนไปเว้าต่างๆ นานาว่ามันแม่นเจ้าจั่งซี้แหม อันนี้คือเราอยากรู้แบบนี้ ถ้าเจ้าว่าเจ้าบริสุทธิ์ใจอีหลี ถ้าเจ้าบอกว่าเจ้าไม่อยากยุ่ง เจ้าบ่อยากยุ่งว่ามันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล ไม่อยากยุ่ง ถ้าเจ้าว่าเจ้าย้านเขาเสียหาย ต้องทำแบบนี้นะคะ บ่แม่นว่าปากบอกว่ากลัวเขาเสียหาย เสียหาย มันเป็นเรื่องของเขา ข้อยบ่อยากยุ่ง บ่อยากไปเว้า มันเป็นเรื่องของเขา แต่ว่าเจ้ามาไลฟ์สดเว้าอยู่สอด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 จั่งซี้ มันบ่แม่นเด้อเด้ ฟ้าว่าบ่แม่นเลยเด้ว่าบ่อยากยุ่งนะ บ่แม่นเลยเด้ว่าย้านเขาเสียหายนี่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบว่า เขาเอิ้นว่าอิหยัง ถ้าจะคิดอีกมุมหนึ่งก็คือ เจ้าอาจจะอยากแก้แค้นนะคะ เจ้าอาจจะอยากแก้แค้น เจ้าอาจจะอยากเอาคืน แต่อาจจะอยากเอาคืนแบบนิ่มๆ โดยที่อาจจะคิดว่า เราไม่ต้องไปพูดชื่อเขา เราแค่ทำแบบนี้ เราก็นิ่งๆ สวยๆ แบบ แค่นี้มันก็ร้อนตัวแล้ว แค่นี้มันก็แบบ ด่าแบบนุ่มๆ ด่าแบบผู้ดีอะไรเงี้ย ที่มันไม่ใช่นะคะ ถ้าเจ้าว่าเจ้าแบบย้านเขาเสียหาย เจ้าบ่อยากยุ่ง เพราะว่ามันเป็นคลิปเขา ถ้าเราเห็นแล้วเราปล่อยผ่าน แต่เจ้าปล่อยผ่านอีหลีนะมันแม่น แต่อันนี้เจ้ามาไลฟ์สดเว้าอยู่สอดๆ อยู่ อันนี้ไม่ใช่แล้วนะ คำว่าไม่อยากยุ่งเนี่ย มันจะเป็นอีกคำนึงก็คือคำว่าตอแหลแล้วนะ มันจะด่าได้อีกคำนึงก็คือด่าได้คำว่าตอแหลแล้วนะ ที่จริงเขาเป็นคนบอกว่าอย่าไปพาดพิงถึงเขา อย่าไปเอ่ยชื่อถึงเขา ถ้าเกิดว่าเขาทำนะ เขาทำจริงๆ นะ ข่อยบ่ได้ท้านะคะ ฟ้าเนี่ยบ่ได้ท้า บ่เคยท้านะคะ ฟ้าก็แค่อยากฮู้คือกันนั่นแหม เข้าใจบ่ เพราะมันไม่มีใครส่งมาให้เลยนี่ มีแต่คนบอกว่าคนได้เบิ่ง มีแต่คนบอกว่าเห็น แต่ว่าเราเนี่ย เราอยากรู้เนี่ย มันคือคลิปอะไร มันเป็นยังไง มันใช่เราจริงๆ เหรอ นั่นแหม มันไม่มีใครส่งมาให้เลย มีแต่ผู้นั้นก็เว้า ผู้นี้ก็เว้า ผู้นั้นก็เห็น ผู้นั้นผู้นี้ก็เห็น แต่พอเราอยากรู้ว่ามันใช่จริงๆ เหรอเนี่ย กลับบ่มีผู้ใดส่งมาให้เลย มันก็เลยกลายเป็นว่าเราน่ะ ประกาศลงยูทูบว่ามันใช่จริงๆ เหรอ ถ้ามีน่ะ เอาเลย เอาลงเลย นั่นแหม ในความคิดของฟ้านะ ที่ฟ้าเว้าไปนะ ฟ้าบ่ได้ท้านะ แล้วเราก็ไม่ได้เคยเอ่ยชื่อเจ้าเลยเด้อ เฮาบ่เคยเอ่ยชื่อเจ้าเลยเด้อ บ่เคยพาดพิงหรือบ่เคยเว้าใส่ฮ้าย แบบว่าไม่เคยพูดแบบว่าร้ายอิหยังให้เจ้าเลยเด้ แต่ก่อนหน้านี้เจ้าเว้าอยู่ เจ้าไลฟ์สด เจ้าก็เว้าเรื่องนี้อยู่ แต่เฮาเข้าใจ เจ้าอาจจะฮักน้องฮักเจ้านะคะ เจ้าอาจจะฮักน้องฮักเจ้า เจ้าอาจจะแบบว่าอาจจะเคืองแทน อันนี้ก็บ่ติกันนะคะ เจ้าก็ฮักคนของเจ้า ข้อยก็ฮักคนของข้อยคือกันนะคะ ฟ้าพยายามบ่เว้า ฟ้าพยายามบ่เอ่ยชื่อแล้ว เพราะว่าเรื่องนี้น่ะ อยากให้มันเป็นประเด็นแต่กับบุคคลนั้นเท่านั้น เฮาบ่อยากไปผิดใจกับคนอื่น เพราะว่าถ้าจะผิดใจกับคนอื่น เพราะว่าหนึ่งคือข้อยกับเจ้าก็บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว เฮาบ่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัว ถ้าข้อยสิไปเว้าให้เจ้าโดยที่ข้อยรู้จักเจ้าผ่านจากอีกคนหนึ่งจั่งซี้ มันก็เป็นไปบ่ได้อยู่แล้วนะ ให้เข้าใจตามนี้นะคะ ถ้าบริสุทธิ์ใจจริง ถ้าแบบอันนั้นจริงนะ ส่งมาให้เบิ่งแหน่ เพราะว่านี่ก็อยากรู้คือกันนะ เฟซข้อยก็ได้ FAH เว้นวรรค LNO เอ้ย FAH เว้นวรรค แล้วก็ LNOY นะคะ ส่งมาให้แหน่ค่ะ นี่ก็อยากรู้คือกันว่าข้อเท็จจริงแล้วมันจริงไหม มันคืออะไร บ่แม่นว่าเว้าปากเปล่า บ่แม่นว่าเว้าปากเปล่า เว้าไปลอยๆ หนึ่งคือคนที่เขาไม่รู้จริงๆ เขาก็อาจจะคิดว่าจั่งซั้นจริงนะคะ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ถ้าแบบพี่ๆ คนใดมีก็ส่งมาให้ฟ้าแหน่ค่ะ ฟ้าก็อยากเห็นคือกัน อยากรู้คือกันว่ามันใช่คนของเราจริงๆ ไหม แต่ที่แน่ๆ คือเฮามั่นใจว่ามันบ่มี แต่เจ้าไปเว้าจั่งซี้ก็คือเท่ากับว่าคนน่ะเจาะจงมาที่เรา แล้วเราก็อยากรู้ อยากบริสุทธิ์ใจว่ามันใช่จริงๆ เหรอ แต่เท่าที่ฟ้าคิดน่ะ มันน่าจะเป็นคลิปตัดต่อนะ ถ้าเป็นอะไรยังไง ในคำที่เจ้าเว้าว่า เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันใช่จริงๆ มันอาจจะเป็นคลิปตัดต่อก็ได้ แต่เป็นหน้าคุ้นๆ แต่เจ้าไปเว้าขนาดนั้นแล้ว เออ เจ้าไปเว้าขนาดนั้น มันไม่น่าจะใช่ว่าสงสัยแล้วนะ เจ้าเว้าจั่งซั้นแล้วเจ้าเจาะจงเลยแหละ เออ นะ ส่งมาให้หน่อยนะคะ <laughs> ขอบคุณล่วงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน